ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นนะคะ รู้สึกเหนื่อยง่วงตลอดเวลานะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็เราจะดูวิธีแก้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคือคนที่ตื่นมาแล้วนะคะ ต้องใช้กาแฟหรือว่าเครื่องดื่มคาเฟอีน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดนะคะ ทำงานได้ทั้งวันเนี่ย เพื่อนๆอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องไมโทคอนเดรียค่ะ ซึ่งไมโทคอนเดรียนะคะ เป็นอวัยวะสำคัญนะคะ เป็นอวัยวะของเซลล์นะคะ เซลล์เล็กแล้วนะคะ ไอ้ตัวนี้เล็กกว่านะคะ ซึ่งจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียทั้งวันค่ะ ซึ่งอธิบายให้เข้าใจง่ายค่ะ ตัวไมโทคอนเดรียนะคะ เป็นตัวที่ผลิตพลังงาน เอ ที พี นะคะ ซึ่งพลังงาน เอ ที พี เป็นพลังงานที่เราใช้ขับเคลื่อนนะคะ ร่างกายให้ทำงานทำอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีตัวไมโทคอนเดรียที่อ่อนล้านะคะ ผิดปกติหรือทำงานไม่ได้เต็มที่นะคะ ทำให้รู้สึกไม่มีแรงรู้สึกเหนื่อยนะคะ ซึ่งเราจะมาดูนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้ตัวเซลล์เล็กๆตัวนี้นะคะ แข็งแรงขึ้นแล้วเพื่อนกลับมาสดชื่นอีกทีค่ะ วิธีที่ทำให้เพื่อนหายเหนื่อยนะคะ ทำให้มีพลังกลับมาเยอะอีกทีนะคะ ก็คือจะต้องออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ หรือว่าแบบ ฮิตนะคะ ก็คือออกกำลังกายต่อเนื่องติดต่อกันนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายประเภท cardio นะคะ จะทำให้เราใช้ออกซิเจนมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นตัวไมโทคอนเดรียนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือการนอนหลับให้มีคุณภาพค่ะ ถ้าใครนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ร่างกายจะขับสารพิษที่ตกค้างนะคะ ออกไม่ได้หมดจดนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆป่วยออดแอดที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดขับสารพิษออกไม่ได้ เซลล์ซ่อมแซมตัวเองไม่ได้นะคะ ตัวอวัยวะของเซลล์เนี่ย ไมโทคอนเดรียเนี่ย ก็จะอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องนอนหลับนะคะ ให้มีคุณภาพนะคะ ถ้าเกิดใครที่นอนไม่หลับนะคะ วินาก็ลงวิดีโอไว้เยอะเลยค่ะ วิธีที่จะช่วยให้เพื่อนๆนอนหลับนะคะ หรือว่าผ่อนคลายก่อนนอนค่ะ และอย่างที่สามนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนมีพลังมากขึ้นนะคะ สดชื่นทุกวันนะคะ ก็คือนอกจากทานอาหารครบห้าหมู่นะคะ จะต้องเพิ่มอาหารที่มีวิตามิน บี ค่ะ จากการศึกษานะคะ ก็พบว่าวิตามิน บี นะคะ จะช่วยซ่อมแซมนะคะ เซลล์ต่างๆนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นนะคะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะทานเพิ่มนะคะ ก็คือน้ำมันปลานะคะ แต่เลือกน้ำมันปลายังไงนะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ ก็ไปดูคลิปที่วิน่าลงไว้ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากนะคะ ที่จะทำให้ เพื่อนๆมีพลังงานมากขึ้นนะคะ เซลล์ต่างๆทำงานได้ปกติ ก็คือแมกนีเซียมค่ะ ซึ่งตัววินาเองนะคะ ก็ทานแมกนีเซียมเป็นประจำนะคะ ช่วยให้สมองผ่อนคลายนะคะ ร่างกายทำงานได้ปกตินะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์ต่างๆนะคะ happy แล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ และข้อสี่นะคะ ที่จะแก้ปัญหานะคะ ไม่ให้เพื่อนๆเหนื่อยตลอดนะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องลดความเครียดนะคะ ทุกคนมีความเครียดทุกคนนะคะ แต่ต้องรู้จักการ manage นะคะ ให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะ ใช้เทคนิคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ การนั่งสมาธิอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะคะ ซึ่งสามารถทำอย่างอื่นได้นะคะ ทำอะไรที่ให้เราหายเครียดนะคะ ซึ่งวิธี relax กล้ามเนื้อนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนนะคะ เป็นวิธีที่ดีและได้ผลดีทีเดียวค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อห้านะคะ ข้อนี้คนไทยไม่ค่อยทำนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไม่ทำนะคะ ถึงไม่ค่อยมีแรงที่จะทำอะไร แล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ข้อห้าก็คือ ตากแดดค่ะ <laughs> นะคะ ส่วนใหญ่คนไทยจะชอบหลบแดดนะคะ เพราะว่า กลัวดำนะคะ แล้วก็เลยไม่ได้รับวิตามินดีที่เพียงพอนะคะ ซึ่งวิตามินดีนะคะมีความสำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้เซลล์แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องตากแดดนะคะ ก่อน สิบโมงนะคะ ในช่วงที่แดดไม่แรงมากนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็ควรที่จะทานวิตามินดีเพิ่มค่ะ และข้อหกก็คือการอาบน้ำเย็นค่ะ การอาบน้ำเย็นจัดนะคะ เป็นการกระตุ้นให้เซลล์นะคะ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็กระตุ้นไมโทคอนเดรียนะคะ ให้รู้สึกแบบว่า อืม จะต้องทำงานให้ได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะคะ ซึ่งการอาบน้ำเย็นนะคะ ควรจะเป็นการอาบน้ำเย็นในช่วงเช้านะคะ ซึ่งมินาก็ทำแทบจะทุกวันนะคะ มินาเคยลงวิดีโอไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปดูได้ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีพลังกลับมาแล้วก็สดชื่นทั้งวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิธีที่จะทำให้เซลล์ของเพื่อนแข็งแรงนะคะ แล้วก็สร้างพลังงานให้กับร่างกายนะคะ ก็ยังมีวิธีอื่นอีก เช่นพวก เอ่อ ใช้ เอ่อ แสงสีแดงนะคะ red light therapy นะคะ แล้วก็พวกซาวน่านะคะ แต่ว่าเมืองไทยร้อนอยู่แล้วนะคะ ไปเข้าพวกซาวน่าพวกอะไรเนี่ย มิน่าว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะคะ ซึ่งมันจะทำให้รู้สึกร่างกายเครียดกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรเลือกที่จะทำให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ วิน่าอยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ